สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามีรุ่นนะคะใหม่ล่าสุดนะคะของ Parker มาฝากกันนะคะ ชื่อรุ่นก็คือตัว Vector XL นะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะทำออกมาด้วยกัน 5 สีนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ สีแรกเลยนะคะเป็นตัวด้ามสีออกเขียวนะคะ สวยมากๆนะคะ ก็จะมีโลโก้ Parker นะคะ เขียนคำว่า Parker และก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีโลโก้ Parker ด้วยตัดกับอะไหล่สีเงินนะคะสำหรับตัวนี้ สีถัดไปนะคะเป็นสีออกฟ้าน้ำทะเลนะคะ เข้ากับบรรยากาศมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลนะคะ ตัวนี้ เป็นสีออกฟ้าน้ำทะเลหรือที่เขาเรียกกันว่าสี turquoise ประมาณนี้นะคะ ลักษณะของตัวด้ามก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน ตามมาก็จะเป็นตัวด้ามสีดำนะคะ สีดำ เวลาที่เราใช้งานรุ่นนี้นะคะ ก็จะเปิดปลอกออกมานะคะ ด้านในสามารถเปลี่ยนหมึกได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเปลี่ยนหมึก เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมึกสีดำหรือสีน้ำเงินขนาดก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ 0.5 0.7 หรือว่า 1.0 อีก 2 สีนะคะ ก็จะเป็นตัวด้ามสีเงิน สีจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยสีออกชมพูนะคะ ก็สำหรับ Vector XL นะคะ ก็สามารถที่จะทำเลเซอร์ชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ สนใจก็สามารถ contact ได้นะคะที่ช่อง Penbrandname นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ